สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไหนบอกเป็นคนรักทำไมไม่ออกมาสู้เปิ้ลถอดรหัสลับเบิร์ดหลังโพสต์เดือดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าภายหลังตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมนิดาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากด้านเบิร์ดแฟนแตงโมซึ่งเงียบมาตลอดก็ยังออกมาเคลื่อนไหวแบบฟาดสนั่นด้วยเป็นครั้งแรกด้านเปิ้ลนาคอนได้โพสต์ถึงหนุ่มเบิร์ดซึ่งรู้จักกันมาเป็นสิบปีด้วยว่าเรื่องจะจบยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าเบิร์ดคือคนดีที่พี่รู้จักพร้อมทั้งเปิดใจรู้จักเบิร์ดมาหลายปีอยากให้กำลังใจเบิร์ดเขาเป็นคนแบบนี้เขาไม่ต้องการแสงไม่ต้องการออกมาพูดให้สัมภาษณ์คนจะมองว่าเบิร์ดทำไมไม่สู้เพื่อแตงโมเลยมีแต่คนอื่นๆออกมาพูดแทนเปิ้ลบอกว่านิสัยเบิร์ดเป็นคนแบบนี้เขาไม่ได้ออกมาพูดแต่รู้ว่าเขาตามคดีนี้อยู่ข้อความล่าสุดที่เบิร์ดลงก็แสดงว่าเบิร์ดเขามีความรู้สึกหรือมีมุมมองกับสิ่งที่ตำรวจพูดสังคมจะมองว่าคนอื่นเขาอุตส่าห์ออกมาสู้เพื่อแตงโมไหนบอกเป็นคนรักทำไมไม่ออกมาสู้วะเราแค่อยากจะบอกว่าเชื่อเถอะว่าผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเขาเป็นคนดีจริงๆนะแต่แทนที่เขาจะออกมาลุยเหมือนคนอื่นการแสดงความรักอยู่ตลอดเวลามุมบวกอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นการต่อสู้ในเชิงสร้างสรรค์เป็นการต่อสู้ที่เขารู้สึกมีความสุขเหลือเกินแค่ได้บอกรักใช้ชีวิตอยู่อย่างเกรงใจคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นคือผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ